Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away.
สวัสดีครับเราอยู่รายการช่อง เอ บี บี Anniversary นะครับเราก็อยู่กับโปรเจกต์ที่ชื่อว่าโปรเจกต์ล่าไข่ในตำนานอีกแล้วนะเป็นโปรเจกต์เก่าก็ว่าได้เป็นโปรเจกต์แรกเลยในช่องผมนะผมก็เพิ่งมาทำนะและท่านผู้ชมจำคลิปก่อนไหมครับคลิปก่อนที่ผมล่าไข่ประมาณสี่สิบแปด ไข่เนี่ยผมก็บอกตรงว่าโอ้โหยอดวิวแม่งเป็น เจ็ดร้อยวิวเฮียคิดดูดิคลิปแม่งเป็นคลิปที่โคตรมีวิวเยอะที่สุดก็ว่าได้ครับเออเป็นคลิปล่าไข่แต่เสือกมียอดวิวเยอะได้ไงก็ไม่รู้ครับนั่นแหละแล้วบางคนก็ดูคลิปไม่จบบอกว่าไข่มันอยู่ไหนผมก็จะฝากไปถึงคนดูทุกคนนะครับว่าทุกคนเนี่ยต้องดูคลิปให้จบก่อนนะก่อนจะมาเมนนะครับผมจะไม่ชอบเป็นอย่างยิ่งนะโอเคนะ แล้วผมก็ได้รับการฝึกทหารมาเนี่ยจนเหนื่อยมากชมจนเนี่ยผมขาผมชาเอาแล้วไม่ขาพี่ชาล่ะทำไมถึงเดินไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าอย่างเลยคือ ผมออกกำลังกายหนึ่งร้อยครั้งเยอะไงผมก็เลยปวดกล้ามเนื้อเดินไม่ได้ไงก็ฝากเป็นกำลังใจผมก็ได้ครับนี่แหละก่อนจะทำทีทีนะกับโปรเจกต์ล่าไข่นะหรือโปรเจกต์ล่า เอ บี บี and เอ บี เอส ก็จะทำอยู่เช่นกันนะ นะครับไม่ใช่โปรเจกต์แค่เกม Roblox อย่างเดียวนะครับแล้วก็เกมอื่นด้วยนะครับโอเคซึ่งจะเป็นไงไปดูกันเลยครับ อ่ะไข่ใบแรกนะชมมันจะอยู่แถวตรงบ้านหลังนี้นะเนี่ยบ้านที่ที่เรามาเนี่ยแหละอ่ะ อ่ะเนี่ยทุกคนก็ยังหาไข่นะเดี๋ยวผมก็จะหาเช่นกันนะคือมีคนถามว่าเอาพี่เก็บไข่แล้วมันได้อะไรอ่ะผมก็เก็บไปก็เก็บไปเถอะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าอยากให้เราแบบเก็บไปก็ จะได้พวกไอเทมไงเป็นไอเทมที่เสิร์ฟที่สามารถวิ่งเร็วได้เออมันก็คุ้มนะสำหรับผมนะอ่ะเจอไปแล้วหนึ่งฟองครับเนี่ย ผมพูดเพลินไปเกินนะ ไอเนี่ยฟองแรกครับท่านผู้ชมเห็นไหมสีฟ้าๆเนี่ยอยู่บนต้นไม้ครับนะต้นไม้แหละ แล้วฟองที่สองเนี่ย เนี่ยมาดูตรงนี้ ฟองที่สองเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้เนี่ยป้าสีเหลืองอ่ะ ปุ๊บนี่ไปละสองฟองครับ แล้วฟองที่สามเนี่ย อ่าเดี๋ยวหาก่อนนะฟองที่สามอยู่ไหน ผมว่าน่าจะอยู่ใน ผมมีเครื่องมือวิ่งเร็วไหมเนี่ยไม่มีครับเออ ขออภัยคลิปยาวเลยนะครับ เอาให้มันยาวไปนะดูดิว่าทุกคนอ่ะจะดูคลิปจนจบหรือเปล่าเออผมชอบแนวสายยาวแล้วก็เหมือนพี่คิดเนี่ยแหละ โอเคครับอ่ะ จะเจอไหมครับวันนี้ อันนี้หรือเปล่าวะ อันนี้น่าจะไม่ใช่ ส่วนสเกตยักษ์เออไม่ใช่ว่ะ <laughs> Roblox แม่งก็แปลมั่วกูอย่างฮาเลยอะ <laughs> อย่างฮาอะแปลมั่วแม่งอย่างมั่วคิดดู แม่ง Roblox แม่งเสื่อมหมดแล้วกูบอกเลย เสื่อมหมดแล้วชิบหาย โอเคครับ ผมว่ามันน่าจะอยู่ตรง ติดกับร้านขายสัตว์นะ แล้วผมไม่เห็นมันนี่นะ นี่ร้านขายเสื้อผ้ามันไม่มีหรอกท่านผู้ชม นี่นี่นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่ดูตรงนี้อยู่ตรงนี้อ่าเจอไปแล้วหนึ่งฟองครับผมไปแล้วโอ้โหตกแมป ตกแมปไอ้บ้า โอ้โหผู้สร้างเกมมึงไม่ขยันลงทุนสร้างที่เกาะกำบังไงวะชิบหาย <laughs> ท่านผู้ชมหรือมันอยู่ในร้านนี้หรือเปล่าวะผมไปดูคลิปของยูทูบเบอร์มานะ ก็น่าจะรู้กันดีนะ อ่ะ ผมว่ามันอยู่ข้างในนะมั้ง เจอไปแล้วหนึ่งฟองนะและฟองที่สี่ฟองสุดท้ายน่าจะไปอยู่ในร้านขายสัตว์แหละ อันนี้ให้เดานะร้านขายสัตว์อยู่ตรงไหนวะ กูก็งงแม่งนี้มันอยู่ไหนวะเออไอฟองนี้อยู่ตรงนี้ไปแล้วนะเออเจอไปแล้วฟองนั้น เนี่ยฟองที่สองนั่นนี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงร้านขายสัตว์นะโอ้โหกว่าจะเจอกูหาตั้งนานมึงนี่ฟองสีเขียวครับนี่ เก็บไปเกมนี้ผมก็ไม่ได้เล่นอะไรหรอกครับผมบอกเลย อ่า เก็บไปแล้ว ฟองที่ห้าใช่ไหม ผมว่าฟองที่ห้าเนี่ย น่าจะอยู่ที่ไหนสักที่นะครับเออ อยู่หรืออยู่โรงเรียนหรือเปล่าวะ <laughs> อย่างฮาอยู่ที่โรงเรียนจะฮากิ้งนะชิบหาย หรือมันอยู่ในโรงเรียนเปล่าวะ นี่ลงร้านขายสัตว์เจอไปแล้วนะ โอ้โหคงน่าจะยาวน่าดูดูจากทรงแล้ว งั้นก็เอาเถอะนะครับ ขอยาวๆหน่อยจัดไปพี่ ผมว่ามันน่าจะอยู่ในสวนสนุกนะอันนี้ให้เดา แล้วฟองที่หกฟองสุดท้ายอยู่ไหนวะ เนี่ยผมต้องตามเพื่อนไปเนี่ยฟองที่ห้าน่าจะอยู่ในฟาร์มนะอันนี้ผมให้เดาเอออ่ะฟอง ฟองที่ห้าเนี่ยน่าจะอยู่ใน นี่ครับอยู่ใน ละครตลกนะสวนสนุกนี่แหละชิบหายถูกแล้วชิบหายเนี่ย อ่ะนี่ครับผู้ชมเห็นไฟตรงนี้ไหม ไฟสีม่วงๆเนี่ยอ่ะเก็บไปครับโอ้โหเห็นแล้วแม่งตาดีเกินมันต้องตาดีมากนะ โอเคครับ และฟองที่ห้าฟองสุดท้ายครับ ก็อยู่ตรงนี้เลยตรงฟาร์มครับนะของ farmer นะครับอยู่ตรงนี้ ครับโอ้โหเกมนี้ผมก็ไม่ได้เล่นอะไรบ่อยหรอกนะครับผมบอกเลย น่าจะเล่นมานานละปีสองพันสิบเจ็ดแล้วไอชิบหาย กูไม่ได้เล่นนานเกมนี้ หรือนี่ไงนี่ไงท่านผู้ชมเจอแล้ว อ่านี่ เก็บไปปุ๊บนี่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมบอกคุณพบคุณเจอพวกเขาทั้งหมดแล้วอะไร <laughs> Roblox แม่งแปลมั่วครับท่านผู้ชมอ่ากูแปลให้ใหม่ก็ได้คุณเจอไข่ทั้งหมดแล้วเออแน่ เนี่ยครับถ้าคุณเจอไข่ใช่ไหมคุณจะได้ไอเทมนี้มาชมนี่มันเป็นไอเทมอะไรเหรอพี่ มันก็คือไอเทมช็อกโกแลตกระโดดได้ครับเนี่ยเนี่ยป่ะ แล้วแถมแม่งวิ่งเร็วเนี่ยนะคิดดูดูดิโอ้โหเร็วเกิน ขนาดขนาด The Fast ขนาด Fast แปดยังต้องชิดซ้ายคิดดู ถ้าเจอกระต่ายวิ่งเร็วแบบนี้ ขนาดม้าแม่งยังต้องชิดซ้ายคิดดูดิยังต้องอายเลยคิดดูโอ้โหเร็วเกิน แบบนี้กูไม่ต้องใช้รถแม่งแล้วมั้งเออ ไม่ต้องใช้รถแล้ว กูใช้กระต่ายช็อกโกแลตกระโดดแม่งก็ไปแล้ว นี่อันนี้คือไอเทมที่ผมได้นะ โอเคครับ ผมก็บอกรายละเอียดหมดแล้วว่า ไอ้ตรงนี้ก็ไอ้ตรงที่หนึ่งคืออยู่ตรงร้านขายสัตว์นะ และตรงที่สองเนี่ยจะอยู่ข้างๆตรงนี้นะโอเคนะ อ่าเรียกผมจะรายละเอียดอีกครั้งนึงนะเพราะว่าทำไมพี่ต้องรายละเอียดอีกแล้วล่ะเพราะอะไรเพราะว่าสาเหตุที่ผมต้องรายละเอียดนะเพราะว่าอยากให้คนดูเข้าใจมากขึ้นไงเพราะว่าคนดูแม่งไม่เข้าใจไงแม่งดูคลิปไม่จบแล้วก็มาบอกเม้นว่าแล้วไข่ที่เหลือมันอยู่ไหนเออผมนี่รู้สึกรำคาญมากนะไอ้พวกที่ดูคลิปไม่จบเนี่ยมึงก็ดูคลิปจนจบซะถ้ามึงดูคลิปไม่จบมึงอย่ามาเม้นดีกว่าโอเคนะเนี่ยแล้วตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้ครับเนี่ยตรงใต้ต้นไม้ในบ้านเราเนี่ยแหละ แล้วก็ตรงที่สองเนี่ย ก็ อยู่ตรงนี้เลยครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับนี่นี่ป่ะ จำเอาไว้นะไอ้พวกดูคลิปไม่จบมึงดูเอาไว้มึงดูเอาไว้กูลำดูเอาไว้นะมึง มึงอย่าดูคลิปไม่จบนะไอ้ชิบหายดูคลิปไม่จบด้วยโอเคนะนี่แล้วตรงเนี้ยก็อยู่ในสวนสนุกนะเนี่ยสวนสนุกตรงนี้นะตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยโอเค แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยเนี่ยเนี่ยป่ะ อันที่สองเนี่ยก็อยู่ในฟาร์มนะเนี่ยมึงจำไว้มึงจำไว้โอเคไหมเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยโอเคนะ ผมก็จะฝากไปถึงไอ้พวกดูคลิปไม่จบว่ามึงดูคลิปไม่จบด้วยนะครับถ้ามึงดูคลิปไม่จบเนี่ย ผมจะไล่ลบเมนทิ้งแม่งนะผมหมั่นไส้ครับผมนี่เบื่อคนที่ดูคลิปไม่จบจริงๆนะผมก็ต้องมารายละเอียดให้คนดูไม่ไม่เข้าใจว่าเออเนี่ยป้าต้องเข้าใจไว้ก่อนนะว่า เนี่ยไข่มันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเออมันก็ต้องดูคลิปให้จบด้วยไม่ใช่มาเม้นแบบมาเม้นบอกว่าแล้วไข่มันอยู่ไหนครับพี่แล้วไข่มันอยู่ไหนครับทุยมึงก็ดูคลิปให้จบก่อนนะครับเออแล้วก่อนมาเม้นไอชิบหาย ผมบอกเลยผมเกลียดมากนะคนที่ดูคลิปไม่จบเนี่ยโอเคนะโอเคเนาะก็ฝากไปถึงฝากคนดูทุกท่านเนี่ยดูคลิปจนจบด้วยนะครับแล้วอย่ามาเม้นล่ะอย่าแล้วอย่ามาเม้นบอกว่าแล้วไข่อยู่ไหนทุยกูจะไม่ตอบมันทั้งนั้นนะผมบอกเลยผมเกลียดมากคนที่ดูคลิปไม่จบเนี่ยโอเคเนาะส่วนคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะโอเคเนาะผมไปละสวัสดีครับผมไปละ บาย